เป็นคริสเตียนตั้งแต่เกิดค่ะพออายุประมาณสิบสามปีก็ได้ตั้งคำถามกับชีวิตว่า เราเกิดมาเพื่ออะไรเราเกิดมาแค่นี้จริงๆเหรอเกิดแก่เจ็บตายแล้วด้วยความที่แม่เองก็จะปลูกฝังพี่เรื่องความตายว่าถ้าแม่จากโลกนี้ไปนะเราจะต้องดูแลน้องดีๆอะไรเงี้ยพี่ก็จะร้องไห้ทุกครั้งเพราะเรารู้สึกว่าความตายมันสิ้นหวังเรารู้สึกว่า ศาสนาที่เราเคยเคยนับถือก็บอกว่าชาติหน้ามีโดยที่เราก็เลือกไม่ได้ว่าเราจะแบบ เกิดใหม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยตอนนั้นด้วยความที่เป็นเด็กก็จะจะบอกเสมอว่าแม่จะไปเป็นอะไรหนูตามไปด้วยพี่ก็จะรู้สึกว่ากลัวความตายแล้วก็จะรู้สึกว่าเศร้าแล้วก็อยากค้นหาคำตอบชีวิตจริงๆแต่อายุสิบสามซึ่งหลังจากนั้นพอจากจันทบุรีมาเรียนต่อที่กรุงเทพ ก็มีคนมาเล่าเรื่องพระเยซูให้พี่ฟังพอได้ยินคำว่าพระเยซูปุ๊บ ก็ถามว่าพระองค์เป็นใครเมื่อเขาได้เล่าความจริงว่าเราเป็นคนบาปนะความบาปถึงทำให้เราไม่ได้รู้จักพระเจ้าและโดนแยกออกจากพระเจ้าวันนี้พระเยซูพร้อมจะอภัยพี่นะถ้าพี่เชื่อพระเยซู พี่จะได้อยู่บนสวรรค์วันนั้นก็เป็นวันที่รู้สึกว่านี่คือความหวังที่รอคอยอ่ะนึกถึงหน้าครอบครัวมาก่อนเลยว่าเรามีทางออกแล้วเรามีความหวังแล้วเรารู้แล้วว่าหลังจากความตายเราจะไปอยู่ที่ไหนแล้วเราจะเจอกันได้อีกยังไงพระเยซูเป็นคำตอบเมื่อตอนอายุวัยสิบสามปีก็เลยได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตที่บ้านก็เลยตกใจนึกว่าแบบเฮ้ยเราเราไปโดนอะไรโดนลัทธิอะไรหรือเปล่าและอยู่ดีมาเปลี่ยนศาสนาก็เลยเป็นเรื่องในครอบครัวที่รุนแรงเขาก็เลยขอให้ไม่ไปโบสถ์อีกเลยซึ่งตอนนั้นก็เลยเหมือนรู้แค่ว่าพระเยซูตายเพื่อบาปพี่นะแต่ยังไม่ได้รู้จักพระองค์จริงๆว่าพระองค์มีลักษณะยังไงพระองค์เป็นอย่างไรตอนนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นหลังจากนั้นก็ไม่ไปโบสถ์ไม่ได้ไปอีกเลยแต่ก็ยังเชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่จริงพออายุสิบหกปีพี่ก็มีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิงอันนั้นก็คือจุดเปลี่ยนเข้าวงการบันเทิงเราเริ่มหาเงินได้พี่ก็เริ่ม ติดการไปดื่มเหล้าเริ่มปาร์ตี้เริ่มเป็นวัยรุ่นที่อยากลองบุหรี่บุหรี่ก็เหมือนแค่เป็นจุดเริ่มต้นพี่ก็เริ่มไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนเคยเจอสถานการณ์ที่เพื่อนเราเมาแล้วก็ไปขับชนคนอื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบถ้าไม่ใช่เพราะพระเจ้าช่วยไว้ตอนนั้นพี่ก็คงมีโอกาสได้ทำลายชีวิตคนอื่นนะตอนนั้นสามสิบวันเนี่ยเที่ยวทุกคืนการติดบุหรี่ดื่มเหล้าลองยาเสพติดแล้วก็มีเรื่องความรักวัยรุ่นเราก็เจอความรักที่มันไม่ดีมันผิดหวังมันไม่สมบูรณ์แบบแล้วมันก็ทำร้ายเราด้วยบางครั้งทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายมันก็เลยเจ็บปวดแล้วมันก็ถึงการอยากจะประชดชีวิตวินาทีนั้นที่อยากประชดชีวิตคือเราเป็นวัยรุ่นที่ไม่คิดอะไรเราไม่นึกถึงคนที่รักเราเราไม่นึกถึงสิ่งที่ตามมาเราแค่รู้สึกว่าอยากจะกินยาให้หลับพี่ก็เลยกินยาพาราไปยี่สิบเม็ดโทรบอกพ่อแม่ว่าเออกินยานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็หลับไปแต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ย ภาพที่เห็นก็คือพ่อแม่นั่งอยู่บนเตียงพ่อร้องไห้และแม่พี่ก็ร้องไห้ซึ่งนั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่ที่เห็นน้ำตาพ่อเขาขับมาตั้งแต่ตีสองมาถึงนี่ระหว่างที่เขาเดินทางมาเขาเกือบรถชน วินาทีนั้นแหละคือสิ่งที่คิดว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปเพราะเพราะพี่เนี่ย พี่จะไม่มีวันให้อภัยตัวเอง ก็เลยถามตัวเองว่านี่นี่คือชีวิตที่เราอยากจะทำจริงๆเหรอพ่อแม่ครอบครัวที่ไม่เคยทำร้ายเรา ปกป้องเราดูแลเราทำไมวันนี้เราถึงเราถึงนึกถึงอย่างอื่นมากกว่าเขาทำไมเราถึงทำร้ายคนที่เรารักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยอยากจะกลับมาหาพระเจ้าตั้งแต่ช่วงนั้นนั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้นบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าอยู่ไหนพระเจ้าหนูอยากกลับไปหาพระองค์อะไรเงี้ยช่วยหนูด้วยพูดอยู่แค่นี้ไม่กี่ประโยคแต่มันแบบร้องไห้แล้วก็พูดซ้ำไปซ้ำมาแค่นี้ค่ะแต่ว่าเก้าปีที่กลับมาเนี้ยภาพนี้มันกลับมาตลอดเลยเหมือนพระเจ้าให้เห็นภาพวันนั้นว่าไอ้ที่เรานั่งอยู่ในห้องคนเดียวร้องไห้มืดๆเนี่ยพระเจ้าให้เห็นว่าพระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้าให้เห็นว่าวินาทีนั้นพระเจ้าอยู่ตรงนั้นที่จะฟัง พระเจ้าก็น่ารักค่ะให้เพื่อนชวนไปคริสตจักรคริสตจักรหนึ่งที่หน้ารามคำแหงชื่อคริสตจักรไทยวันแรกๆที่ไปเนี่ยจำตัวเองได้คือไปทั้งน้ำตาไปร้องเพลงก็ร้องไห้ไม่ค่อยรู้จักใครในนั้นฉันก็ไม่สนใจพระเจ้าให้เห็นภาพว่าชีวิตพี่ตอนนั้นเหมือนเด็กที่มอมแมมมากอะเหมือนออกไปเล่นแล้วเจอโคลนเจอสิ่งสกปรกคือชีวิตมันเหมือนเราเป็นเด็กที่แบบเต็มไปด้วยความบาปพระเจ้าก็ค่อยเปลี่ยนนิสัยไม่ดีหลายอย่างในชีวิตค่ะออกไปทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าเรื่องยาเสพติดพระเจ้าเริ่มให้ความสุขกับการไปโบสถ์ไปร้องเพลงนมัสการพระเจ้าจากเต้นในผับก็มาเต้นในพระนิเวศพระเจ้าคือโบสถ์แทนช่วงที่พี่เข้าวงการบันเทิงที่บ้านพี่ก็มีหนี้สินเมื่อเก้าปีที่แล้วก็เลยอธิษฐานสิ่งแรกคืออธิษฐานขอให้ครอบครัวได้เชื่อพระเจ้าและขอพระเจ้าปลดปล่อยหนี้สินให้กับครอบครัว มันก็มีบททดสอบค่ะเพราะว่าตอนที่กลับมาตอนนั้นยังทำงานวงการบันเทิงตอนที่พี่ทำงานพี่ก็ถ่ายแบบเซ็กซี่ได้เงินเยอะอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คิดแค่ว่าเออฉันไม่ได้ทำร้ายใครมันไม่ได้เป็นงานที่เราไปฆ่าคนนี่เราแค่ถ่ายแบบ แต่ที่เริ่มรู้สึกจริงๆคือตอนที่เริ่มมีมีคนแปลกๆโทรมาหาแล้วเราก็ต้องกังวลใจเราก็ต้องไปแจ้งความแล้วแล้ววันนั้นก็คือสิ่งที่บอกตัวเองว่า เขาไม่ได้ผิดหรอกที่โทรหาเราเราผิดที่ไปถ่ายแบบเซ็กซี่แล้วมันทำให้เขาโทรหาเราพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระเจ้าอยากให้เราทำงานที่ดีเพื่อสังคมพระเจ้าก็ค่อยๆนำทางให้พี่ได้ทำงานทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เริ่มมีเงินก้อนที่จะปลดหนี้ได้พอเราปลดหนี้ทั้งหมดจนมาถึงวันนี้ สี่ห้า ปีมานี้พี่ก็ได้บ้านเป็นของตนเองซื้อด้วยเงินสดแบบมีรถสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นพระคุณนะคะมันเป็นของขวัญที่พระเจ้าให้ว่าจากเราที่เป็นคนที่มีหนี้แล้วไม่มีทางออกวันนี้พระเจ้าปลดเราจากเป็นหนี้ไม่พอพระเจ้าให้ชีวิตใหม่และที่สำคัญพระเจ้าก็ให้ครอบครัวทั้งพ่อแม่และน้องได้มาต้อนรับพระเยซูด้วยเมื่อเขาได้มาโบสถ์เรื่อยๆเขาได้สัมผัสความรักพระเจ้าเขาได้เห็นว่าพระเจ้าองค์นี้มีอยู่จริงเขาได้เห็นว่าศาสนาที่เขายึดอยู่มันไม่เคยเป็นคำตอบเมื่อเขาอธิษฐานในพระนามพระเยซูพระเจ้าตอบและสิ่งหนึ่งที่แม่พี่พูดก็คือแม่เห็นว่าพระเจ้าองค์นี้รักลูกของแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพระองค์ไม่เคยซ้ำเติมจิตใจที่ชอกช้ำพระองค์ไม่เคยจำอดีตของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแค่เรากลับมานั่นคือความรักของพระเจ้าพระองค์พร้อมที่จะลืมทุกสิ่งและให้เราเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ไม่มีคำว่าสายไป แต่จะมีแต่คำว่าเราเริ่มเมื่อไหร่เราก็ไปต่อได้ไกลเท่านั้น ถ้าพระเยซูไม่ได้เป็นพระเจ้าจริงๆ ทุกวันนี้ที่อธิษฐานขออะไรไป ก็คงพูดลอยๆ พูดคนเดียวหรือเป็นคนบ้าอะไรเงี้ยค่ะ และสิ่งที่ขอก็ต้องไม่มีการตอบรับกลับมา ไม่ว่าบูขออะไรในพระนามของพระเยซู พระเจ้าตอบทุกอย่าง ทุก ๆ เรื่องจริงๆ ถ้าพระเยซูไม่มีอยู่จริง ก็เรื่องที่เล่าทั้งหมดก็อาจจะไม่มีอะไร แต่ถ้าพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงๆ ชีวิตคุณก็จะไม่เหมือนเดิมอีกเลย เรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของบูคือการต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูมาเพื่อจะช่วยเรา และพระองค์สัญญาว่าผู้ที่แบกภาระหนักๆ ผู้ที่เหน็ดเหนื่อย พระองค์สัญญาว่าเมื่อเราได้รู้จักพระองค์ พระองค์จะให้เราหายเหนื่อยและเป็นสุข และนั่นคือคำพยานจริงๆ ที่บูอยากจะเล่าว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระองค์ช่วยคุณได้จริงๆ
จิตใจ อ่อนระหยโรยแรงกำลัง คล้ายใกล้จะหมดน้ำตา รินรดลงมาไม่ขาดสาย เอ็นกายร้องไห้คร่ำครวญ แววตาซึ้งซึมทุกใจทางออก มองไป ดูเหมือนไม่มี ในเวลาแห่งความระทมพระองค์ไม่เคยละสายตา ยังเฝ้าดู ห่วงหาพร้อมเคียงข้าง แม้ไม่เห็นด้วยสายตา แต่ใจไม่เคยอ้างว้างเพราะทุกๆอย่าง ทรงสดับคำร้องทูล ขอบคุณในความรักนี้ สิ่งดีงามที่มีให้ฉัน ในทุกๆวัน ชีวิตที่มีค่า คนบาปอย่างฉัน กลับได้รับความรักและเมตตา
สิ่งที่ได้รับมามันดีกว่าที่เราเคยคิดและฝันได้อีก
และพร้อมเข้ามา เป็นพระคุณ
ก็เลยทุกอย่างในชีวิตตอนนี้จริงๆ อยากจะบอกว่าเป็นเพราะว่าพระเจ้าจริงๆ นี่คือความจริง ค่ะก็อยากจะบอกว่าต้อนรับพระเยซูองค์นี้เถอะนะคะ พระองค์ดีและพระองค์ทรงเป็นความรัก และพระองค์ช่วยเราได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ
ในเวลาแห่งความระทม พระองค์ไม่เคยละสายตายังเฝ้าดู ห่วงหาพร้อมเคียงข้าง แม้ไม่เห็นด้วยสายตา แต่ใจไม่เคยอ้างว้างเพราะทุกๆอย่าง ทรงสดับคำร้องทูล ขอบคุณในความรักนี้ สิ่งดีงามที่มีให้ฉัน